สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าวันนี้มากินข้าวปุ้น ขนมจีน น้ำยาปลากระป๋องจ้า ข้าวปุ้นยังเห็นบ่พี่น้องนี่ ที่แม่หวานส่งมาให้นะคะ เนี่ย กินมือเนาะพี่น้องเนาะกินมือเป็นบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวเช็ดมือก่อน นี่นี่แม่หวานส่งมาให้ ขอบคุณหลายๆนะจ้าแม่หวานจ้ามาเด้อมากินนำกันเด้อ เดี๋ยวสิว่าเอ้ายายษรได้รับขนมจีนแล้วทำไมไม่เห็นทำกินเนาะ ยายษรก็ก็เลยทำไป ออกจากบ้านไม่ได้จากโควิด เลยทานน้ำยาปลากระป๋องเด้อมามามาแซ่บนำกันเด้อ สุดลองกินมึงพี่น้องมา คำแรกก็ป้อนพี่น้องสุขูสุคนสมองสุบอนเด้อจ้ะผลกระตกเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อืม อืม เหนียวเหนียวพี่น้อง อืม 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 เผ็ด อืม อืม เบิ่งเส้น กินเบิดบ่ล่ะพี่น้องคิดว่าอะไรแท้คุณ อืม ไหวบ่ล่ะพี่น้อง อืม สุดหน้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเป็นจังไดล่ะ ยายกรไปหาหลาน พาโรงเรียน เพชร โอ้ย หนวกหูในเด้อพี่น้อง โอ้ย มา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  ทั้งแสบทั้งโอ้ยทั้งเอ้ย ทั้งเผ็ด ยังอีกสี สีม่วงกับสีเหลืองบ่ แบ่งสมโอยายกรสองหน่วย ข้าวปุ้นสาม ข้าวปุ้นสามแล้วก็อันนั้นหมึก แบ่งกันเด้อคุณแม่ แบ่งกันแล้วให้ทิปโอ้ให้บักพะรดพยศลูกเพิ่นนำ มากินนำกันส้มโอกับมันกินนำหน่วยหนึ่ง ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าแม่หวานจ้า ที่ส่งขนมจีนส่งส้มโอส้มโอก็หวานหวาน บ่ได้เอามาให้แม่แม่หวานเบิ่ง พูนกินอยู่ทางพุ่นกล้วยหลานอยู่ทางพุ่นแล้วกินอยู่ทางพุ่น อืม อืม เอ้ย <laughs> ยาวคักยาวเลย <laughs> เผ็ดเผ็ดสุดๆ โอ้ย พี่น้องจ๋าโอ้ยเผ็ดๆอะ มันก็คืออันนั้น อีหยังล่ะ มันบ่คือข้าวปุ้นบีบเองเนาะพี่น้อง มันเหนียว ยำก็บ่ขาด โอ้ย กลืนลืดกลืนลืด ว้ายคือจังเผ็ดแท้พี่น้องจ๋า โอ้ยตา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 ย บ่เผ็ดจังไดพี่ เอาพริกมาใส่อีก โอ้ยตายแล้วบัดนี้ บ่เหลือ ขี้มูกไหลแล้ว โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดเฮือนอยู่ข้างๆนำ เขาออกเล็กอีหยังดอกแต่แต่แต่อยู่ หืม หลานหน่อยไปโรงเรียนเหรอ เขาอนุบาล หน่อยหน่อยภาคเลี้ยงพี่น้อง เขาโรงเรียนใหม่ๆเพิ่นก็ให้ไป เครื่องมือเพชร โอ้ย ห่วยห่วยห่วยกินระเบิดดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อแป้งก่อน ใส่ผัก เพิ่นเริ่ม เริ่มซาลงแล้วพี่น้องเพิ่นอิ่ม กระดาษเบิดม้วนนึงแล้ว อุ๊ย กินไปกินมาคงจะอิ่มกันเนาะพี่น้อง โอ้ย ตาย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  มาตายเธอนี่สิตายเธอได้เนาะบัดนี้เนาะ เฮ้พี่น้อง มันกับปุ่นเด้อ แล้วคลิป เอาได้พี่น้องแค่นี้ด้วยจ้ะกราบขอบคุณมากๆนะจ้า ฮักทุกขู่สุขคนสมองสมบอลนะจ้ะ